มี support ตัวใหม่ของ HOK ชื่อน้องชางฉี ชื่อแอบคล้ายพระเอกเรื่องหนึ่งแฮะ หลายคนอาจจะเห็นความน่ารักของน้องดูสิน่ารัก แต่น้องเป็นผู้ชาย เอาว่ะอิกกี้มีคู่แข่ง ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิว skill น้องกันนะ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะต้องใช้ตัดเลือด น้องฮิวแรงมาก น้องชางฉี โอเค เปลี่ยนแผนกระทันหันมารีวิวยีน่าแทน โถ มึงร้อยวันพันปีกูไม่เคยเห็นใครแย่งเล่น support พอกูจะรีวิว support ใหม่แม่งก็นะ ยีน่าก็จะเป็นนางเอกของเรื่องในอนิเมะ HOK นะ ทำซับไทย EP 1 ไว้แล้วไปหาย้อนดูได้ ทีมเราก็จะประกอบไปด้วยกิลเดอร์ ชางฉี สีไพยีน่า และก็ไวโอเลตเอ๊ะลูก GM ถึง HOK จะเอายีน่าเป็นนางเอก แต่เชื่อเลยว่าถ้า ROV ทำอนิเมะ ทุกคนก็น่าจะรู้แหละนะว่าใครจะเป็นนางเอก เออ ลูก GM เดี๋ยวนะ เพิ่งสังเกตฝั่งนู้นป่าสี่ตัวเหรอ What the ระบบกดไลค์หน้าโปรไฟล์ได้อย่างสวย จะอธิบาย skill ของชางฉีแบบคร่าวๆแล้วกันก็คือ ทุกครั้งการตีปกติของน้อง ถ้าตีใส่เพื่อนก็จะฮิวฮิวละครั้งละ200กว่าๆซึ่งบอกเลยว่าโคตรแรง ส่วนอ่ะแป๊บนึงนะ นี่ อะไร ลิงฮะมาขัดจังหวะกูพูด ชาร์จนั่นแหละ ท่าหนึ่งของน้องจะเป็นการสับเหมือนกับขวานเออร์เล่าแต่ถ้าสับโดนเพื่อนแล้ว มันจะฮิวและมันมีหลอดเก็บชาร์จใต้หลอดเลือดอยู่ถ้าเต็มเนี่ยก็คือมันจะฮิวแบบเยอะมากด้วย ท่าสองจะเป็นการพุ่งลอยไป ใครเคยดู Demon Slayer เหมือนท่าบินชิโนบุเลย ใช่คือบินไปในทางตำแหน่งที่เลือก เก็บ stack สูงสุดได้ 3 ครั้งก็คือใช้เป็นท่าหนีได้ ส่วน ulti เป็นการสร้างพุ่มหญ้า ซึ่งถ้าโดนศัตรูก็จะสร้าง damage แต่ถ้าโดนเพื่อนมันก็จะฮิวเรื่อยๆ เดี๋ยวไว้ late game จะพาไปดูแล้วกัน ตอนนี้ขอ fight ก่อนเว้ยอยู่ offlane มันไม่ได้มีทางเจอกับชางฉีง่ายๆต้อง late game หน่อยมานี่กูไปแล้วอู้ late game เดี๋ยวไปหานะชางฉีรอแม่ก่อน อุ๊ย ลืมตัว ยีน่านี่ก็คือถ้าเป็นท่าชาร์จเนี่ยมันจะเป็นดาบใหญ่ แต่ถ้าเป็นท่ามีดก็จะเป็นดาบคู่เล็กๆ ต้องดูดีๆแฮะ ของยีน่าเราดาบมันใหญ่เบ้อเร่อเลยไง อันนี้ดาบมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแฮะ แล้วแม่งกลมกลืนกับสีชุดชิบหาย ดาบมันพอๆกับดาบบัตปะเนี่ย ไม่ได้ใหญ่เธอทำของยีน่า ฝั่งนู้นป่าสี่ตัว บางเจี๊ยบสีไพกูนี่ฟาร์มอย่างสนุกเลยสวัสดีกิลเดอร์ โอ้โหกิลเดอร์ยังแม่น นี่แน่ โอ้ คือกิลเดอร์เขาเนี่ยเวลาชาร์จเนี่ย กิลเดอร์ชาร์จทีนี้ เวลา นี่ท่าสองเห็นวงไหม มันจะสร้าง damage เรื่อยๆ ไม่เหมือนกิลเดอร์เราที่ปล่อยท่าสองแล้วก็แค่ stun นั่นจึงทำให้เห็นกิลเดอร์เอาไปกลางมากเลยใน HOK ไม่มีใครเอาไป roam ด้วยซ้ำอยากให้กิลเดอร์เราปรับอย่างนี้แฮะ กิลเดอร์ดัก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 อะไรอะไรอะไร โอ้โดนรวบอะไรอะไร ดันดันดัน มึง last shot กู ชาร์จชาร์จชาร์จสีไพ่สีไพ่ ตุยเย่โอ้โหตัวกระจกเมื่อกี้แม่ง ตัวกระจกนี่ ถ้ามันเปิด ulti เนี่ยมันเหมือนจะมี2ตัวนะ แต่มันเป็นแค่เงาสะท้อน ถ้าไม่สังเกตดีๆนี่คือจะไปตีผิดตัวแล้วเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยกูโดนทั้งกระบองโดนทั้งอะไร ดัน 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 โอ้ my god กูรอดยังไงเนี่ย โดนทั้งกระบองฟาดหน้า โดนทั้งหอกทิ่มหัว โดนทั้งกระจกเสียบตูดกูจะบ้าตาย แต่ก็ยังรอดมาได้ นี่ไงชางฉีเนี่ยหญ้าที่พูดอยู่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยฮิวฮิวฮิว smoke weed every day smoke weed every day อู้หูถ้าน้องเข้าไทยนี่คงเรียกว่า โอ้กิลเดอร์ขังอย่างสวย กงเมื่อกี้โคตรสวยอะอะไรวิเลือดน้อย แต่ป้อมดีกว่าไหมอะไรเอลสุ อะไรเอลสุ เอลสุ เดี๋ยวเถอะ อะไร โอ้โหกูหัวหน้ามึง กูเก็บมึงมาเลี้ยงเดี๋ยวเถอะ ถ้าไม่ติดว่ามึงเป็นคนเดียวที่ทำอาหารได้นะ เอลสุทำอาหารเก่งนะใน HOK อะไรอะไรฮู้ฮู้ smoke weed smoke weed every day ฮู้ฮู้เนี่ยขวานสับอะไร นี่นี่โอ้โหมาก็ตายไป อะไร เอลสุ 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 โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอโทษชา อ้าว มีคนวูบ เลือดน้อยว่ะ เฮ้ย ชางฉีอยู่ ชางฉี หิวเขาหน่อย ชางฉี หิวเขาหน่อย หิวเขาหน่อย หิวเขาหน่อยนะ หิวหน่อย ตี เออแต่ตีธรรมดา 200 เยอะนะเนี่ย หิวเขาหน่อย หิวเขาหน่อย สับ เออ 300โอ้โห stack มันเต็มแน่ๆเมื่อกี้ ฮิวเยอะมากเนี่ยดูแบบพุ่งออกมาหู เลือดเต็ม สุดยอดเลยช้างฉี อันนี้ตัวกระจกเหรอ ตัวกระจกแม่งดิเอ้า ตัวจริงเหรอ เชี่ยวคิดว่าตัวปลอม เมื่อกี้ชาร์จไปคิดว่าตัวปลอม แล้วชาร์จตรงหญ้าชางฉีนี่ก็บอกเลยว่าเลือดเต็มรัวๆ อะไรอะไรชาร์จฟิก จังหวะเซอร์ไพรส์โอ้ยอ้าไม่กระโดดเลยเนี่ย หิวเขาหน่อยชางฉีชางฉีฮู้ฮู้กระสุนพระราชทานฮิว smoke weed every day ฮู้ฮู้ดมหญ้าได้สดชื่นโอ้นั่น stack ผีเสื้อโอ้โหโอ้ oh my god เลือดเต็ม กล้องฮ่าฮ่าแม่งถ้าเข้าไทยเนี่ยทีมต้องการเครื่องตัดหญ้า เออ มันไม่ใช่ผีเสื้อแต่เป็นหิ่งห้อยเนี่ยวะแต่ถ้าน้องมี skin น่าจะเปลี่ยนเป็นผีเสื้อน่าจะน่ารักนะเนี่ย อะไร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  โอ้ smoke weed every day นี่นี่นี่เลือดเต็มเรื่อยๆเลือดเต็มเรื่อยๆ โอ้โห อย่างสุดยอดอะฝั่งนั้นแทบไม่ได้ทำอะไรเลยแบบ เราดมหญ้าแล้วสดชื่น combo กับลินดิสได้ปะเนี่ย น่าสนใจแฮะ แต่ถ้าน้องมี skin แล้วเปลี่ยนเป็นผีเสื้อ ถ้าบินน้องเหมือนชิโนบุนะ หรือว่านี่จะเป็นชิโนบุ ได้แค่คิด MVP เป็นของชางฉี ไม่ตายเลยแฮะ มันมีท่าบินตั้ง3 stack โอ้โห แล้วมันบินไกลด้วยนะ เนี่ย เป็นชิโนบุได้นะ อาจต้องทำคลิปแฮะ ตอนนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้ารอบหน้าก็ต้องรีวิวให้ได้เว้ย